ครับ นัดพบเจอกับช่องอ้ายบาสมาแว้ว Channel อีกแล้วครับมื้อนี้เพิ่นมาอีกแล้วครับมาแต่ไสดูบัดนี้ ปั่นจักรยานมาแล้วครับ
ไม่
มาแต่ไสมาแต่ไสอีกอ้ายบาส
ตาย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  โอ้ กำลังมาจากคุณแล้ว
มาแต่ไสได้บ่ ได้ของบ่
ได้อยู่สองอันค่ะ
ได้อีหยังอีก
โอ้ย นี่เจ้าถามข่อยคนแรกแล้วจะเศร้าแล้วผมก็บอกว่า
โอ้
นี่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 
จะปั่น
เดี๋ยวเอาไปเดี๋ยว
ใส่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  โอ้ยปั่นจักรยานมาไกลบ่นี่ปั่นมาไกลบ่นี่
สองสองสามโล
โอ้ไปหาพระมาบอกให้จังได๋
บอพอดีพ่อไอ้ ว่าจะไปหาพระบ้านไม่ได้บ้าน
ได้อีหยังบ่นี่
เลย พระหอพระหอ บ่แม่น
ไปขอเขามาเฮ้ยหอไปโอ้ไปเอาพระบ้านแต่ว่า
เราพระบ้านบ่ได้พระบ้านยังวะ
ได้พระอยู่หอ
เดี๋ยวพระอยู่หอ
เออเอามาเบิ่งเอามาเบิ่ง คือบ่มันเป็นแต่ พอได้เป็นเงินเป็นคำบ่ได้เนี่ยเบิ่งนะ
น่าจะเป็นนะ
มาอีกแล้วครับอ้ายบาสเพิ่นปั่นจักรยานมาส่งขึ้นสิเมื่อยแห้งบ่นี่
เดี๋ยว โอ้ยทันเลย
เอาคนนะเบิ่ง
ไม่
อย่าฝ่าเมื่อยหามันได้เป็นหมื่นเป็นแสนนี่สิบ่หายเมื่อยว่าเจ้านาย
เดี๋ยวเข้ามาครับ
โอ้ แต่โอ้หลายเครื่องเนี่ยโทรศัพท์เอามาใส่ข้างเนี่ย
โอ้ย
ห่วย
ไม่ได้รักเลยครับ
เตะของอยู่ของบ่อยู่
ไม่ยอมของนะครับ
ห่วยบ่แม่นขี้
นี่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 
บ่แม่นขี้ตัว
แหวน แหวนปอกมีดแหวนปอกมีด
คนเบิ่งเอ้ยเบิ่งเนี่ย
นี่นี่นี่สมเด็จสมเด็จ
มีโทรศัพท์ปั่นจักรยานโทรศัพท์สองเครื่องพุ่นน่ะใส่เบิ่งได้อีหยังมา
ถ้าแซมกับขายได้
ขายฮอดโทรศัพท์
ขายแม่หมดแล้ว
โอ้ยถอยพอเอ้ยใส่ได้อีหยังมา
นี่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 
โอ้
บ่แม่นพระบ้านครับพระหอ
ห่วยพระหอ
พระอยู่หอ
บ่แม่น
พระอยู่เหนียวอยู่บ้าน
พระหอผมเป็นได้สมเด็จมาครับพี่น้องมื้อนี้
โอ้หิวน้ำปะ กินน้ำปะ เดี๋ยวกินน้ำปะ
โอ้คือว่านี่
เว้ย
เฮ้
ข่อยบ่มีกล้องใส่สายตาซองมันจิ๊ดๆมาเลย
เป็นจังได
มันสุดยอดเลย
มันพ่อสิเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
นี่เจ้าก็เบิ่งตีละเอาจักบาทก็ว่าตี ใส่
ห่วย มันพ่อได้เป็นคำเป็นโอ้แหวนไหม
โอ้ยแหวนบอกมีดด้วยครับ
แหวนปอกมีด
ครับ
โอ
นี่
้ พออย่างน้อสมเด็จ
สันนิษฐานว่าสิเป็นหลวงปู่ดูพุ่นเด้
นี่ครับเป็นได้สมเด็จมาครับพี่น้อง
เดี๋ยวไปซื้อน้ำให้กินเดี๋ยวแป๊บนึง
เอา
พี่น้ำ
ย่างไปแล้วไป ได้พระมาให้แถมซื้อน้ำให้กินอีกพี่น้อง <coughs> ย่างดีๆเด้อรถส้นเด้อเจ้านาย โอ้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 ไปแล้วครับไปแล้วครับ มาแล้วครับพี่น้อง ไปซื้อน้ำโอ้ได้น้ำอีหลีบาทเนี่ย มันก็ใจดีแท้เนาะอ้ายบาสนี่เนาะ
โอ้
เป็นจังได
บ้าห่อนเขาเย็นๆเหนียวโอ้อยากออกมาเลยวะ
โอ้
เอาไป
คักๆเอ้ยขอบคุณหลายๆปั่นจักรยานมาบอกไกลได้พระมาสององค์
กินน้ำก่อนต้องใจเย็น
ใจดีซื้อน้ำให้กินอีกครับพี่น้อง
มาวะ มาวะ
เท่าไรล่ะบัดเนี่ย
โอ้ย ซื้อมานี่ อันนี้ว่าลอยหนึ่งว่าอันนี้แถมพี่บ่หูจักพะนะวะ
โอ
ก็เลยว่าสองอ้ย่างลอยเลยเด้
สองอย่าง
นี่นี่นี่
นี่ยังนะ
ข่อยบ่มีกล้องส่องคนนี้เดี๋ยวข่อยใส่แว่นก่อนโอ้ยแว่นกันแนวไม่เห็นมันนี่
สอง
โอ้
สิขายเท่าใดบัดนี้
ยสองอย่างลอยกัน น้ำ
สองอย่างร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวน้ำก่อนเดี๋ยว
ห้อยบอกข้อน้ำบ่เด้อนี่
62 24 100 150
โอ้ อีเนาะ
นี่ข่อยได้กำไรน้อยเดียวเด้นี่
ได้ 100 เดียว
บ่ได้ 100 เดียว ได้น้อยเดียว
โอ้ ได้กำไรน้อยเดียว
เออ ข่อยซื้อมานี่เดี๋ยว
คัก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 พี่น้องเอ้ย
ว่าใส่ซองทำได้เลยเนี่ย
เอา มีแว่นบ่นั่น เอาส่องเบิ่ง พุ่นน่ะ เบิ่ง โอ้ เบิ่งการส่องคนเบิ่งพี่น้อง โอ้ คักอีหลี ไอ้บาสเฮา คักคักพุ่นน่ะ โอ้ เป็นจังได๋
ว่าแม่นพุ่นแล้ว
มันเข้าตาบ่ มันเข้าข้างนี่บ่นี่
เฮ้ย
เอา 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 เอา
เนื้อหวานยังดีเด้ บ่แม่นเนื้อผงเด้
โอเค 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 เอาร้อยเท่าใดนะ เอาร้อยเท่าใด
150 ครับ 150 ครับ
เออ เอา 150 โอ้ ได้ 150 เพิ่นแถมน้ำมาให้อีกขวดหนึ่ง
เนี่ย
เอา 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 หาได้หลายๆ เอามาให้อีกเด้อ
ได้ เดี๋ยวมันมีมาตลอด
โอเค โอเค เอา เอา 150 เอา 150 ซื้อไปให้ก็ได้ เอา
อันนี้น้ำข่อย
โอ้ จักได้อีหยังมาแต่ไส พระบ้าน บ่แม่น
ไปขาย
เป็นพระหอเพิ่นว่า ได้มาจากหอ
ข่อยสิไปเปิดร้านก่อน
เออ เอา 150 เนาะนี่เนาะ โอเค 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 เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวเอา อันหาได้มาหยังอีกเอามาให้เบิ่งให้เด้อ เออ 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 ได้แล้ว ว่างได้บัดนี้ ไปแล้วบ่ สิไปแล้ว
แต่ของ
ไปหามาให้อีกเด้อ
เดี๋ยวสิไป
หามีของดี หาได้ของดี ไปไสต่อบัดนี้
นี่เขายังนั่งขายอยู่ร้านเลย เขาโทรมานี่
เอา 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 สั่นไป เจ้านาย หามันได้ของดี อย่าลืมมาฝากให้เด้อ
เดี๋ยวหามาให้
เอา เอา ไปอีกแล้วครับ อ้ายบาสเฮา เอาพระมาขายให้ ขอบคุณหลายๆ ครับ ผู้ติดตามรับชม คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อ้ายบาสนะเด้อครับ ขอบคุณครับ